สวัสดีครับผมแบงค์มิสเตอร์ดัมนะครับวันนี้พาทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวรถก่อนส่งมอบนะครับก็คือคันนี้เลยนะครับมองจากด้านหน้าเนี่ยบางท่านอาจจะทราบแล้วว่าเป็นรุ่นไหนนะครับคันนี้เป็นนิสสันอัลเมร่ารุ่น อี แอล นะครับสีดำแล้วก็มีชุดแต่งมีล้อแม็กต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมรอบรถกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยครับครับผมเริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งแบบ Maximus นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยนะครับคุณสุธารัตน์นะครับเลือกเส้นเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับซึ่งจะตัดกับตัวล้อกับรถนะครับที่เป็นสีดำเหมือนกันนะครับคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับเป็นลาย เอช อาร์ อี นะครับแล้วก็เราก็เลือกแถมตัวคาลิเปอร์ไปด้วยเลยนะครับแถมล้อแล้วก็ต้องแถมตัวครอบคาลิเปอร์ไปด้วยเพิ่มความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ ตัวชุดแต่ง Maximus เนี่ยถ้าด้านหน้าเราเลือกเป็นสีแดงด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีแถบแดงเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับวันนี้เรามากับแดดร้อนๆในช่วงตอนกลางวันเลยเพราะว่าช่วงเย็นเดี๋ยวเราต้องเตรียมออกเดินทางไปส่งมอบกันนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังตัวชุดแต่ง Maximus เนี่ยก็จะมีท่อหลอกทั้งหมด ตัวสี่ท่อเลยนะครับเป็นโครเมียมแล้วก็ตรงกลางก็เหมือนเป็น diffuser นะครับช่วยรีดอากาศนะครับต่างๆแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีแถบสีแดงพร้อมสามารถพิมพ์ชื่อลูกค้าไปด้วยในนั้นได้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนอยากทำแบบนี้ก็ไม่เกินเก้าตัวอักษรก็สามารถแต่งชุดแต่ง Maximus ได้เลยนะครับ มาถึงด้านบน นะครับด้านบนชุดแต่งตัวนี้ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ถ้าตัวรถเป็นสีดำเนี่ยก็สามารถเลือกได้เป็นทั้งแบบด้านและแบบเงาแบบนี้เลยขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษภายในกันนิดนึง สำหรับคันนี้นะครับ นะครับ คุณสุธารัตน์นะครับก็เลือก เป็นเบาะนะครับได้ได้แดงนะครับเป็นเบาะสีวายแดงนะครับแล้วก็เปลี่ยนยกชุดให้เลยปกติถ้าเป็นรุ่น อี แอล เนี่ยตัวคอนโซลจะไม่มีหุ้มมาจากโรงงานอันนี้เราก็หุ้มให้ใหม่เลยนะครับพร้อม แผงประตูด้านข้างตัวเบาะที่วางแขนต่างๆนะครับ นะครับมาดูด้านหลังหน่อยสวยไม่แพ้กันครับ นะครับสวยงามครับและตัวเบาะหน้าเนี่ยก็ยังมีที่วางของที่เก็บของด้านหลังตัวเบาะอีกด้วยนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับเมื่อกี้ที่ดูด้านหน้าไปแล้วก็จะมีตัวกล้องบันทึกด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีตัวกันศาสตร์นะครับแล้วก็มีถาดท้ายด้านหลังนะครับที่ซ่อนอยู่ นะครับ เราถือโอกาสตรวจเช็คไปเลยนะครับในการทำวิดีโอครั้งนี้นะครับ โอเค นะครับก็เดี๋ยว เราดูประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพส่งไปให้ลูกค้าได้แบบสวยๆเลยนะครับแล้วก็ดู การเดินทางในการส่งมอบที่เราจะไปส่งจังหวัดนครพนมนะครับคันนี้นะครับเรานัดส่งกับลูกค้าเนี่ยพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงนะครับซึ่งเราจะออกประมาณช่วงกลางคืนนะครับก็อาจจะเห็นภาพสวยๆกับเจ้าอัลเมร่าสีดำรุ่น อี แอล คันนี้แน่นอนนะครับโอเคนะครับยังไงนะครับฝากด้วยนะครับเพจนิสสันมิสเตอร์ดัมนะครับมาทุกครั้งก็ต้องฝากทุกครั้งนะครับแล้วก็ช่อง YouTube นิสสันมิสเตอร์ดัมดอเด็กไม้หันอากาศมอม้านะครับนิสสันมิสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า หก สี่ เก้า เก้า หก นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า หก สี่ เก้า เก้า หก นะครับโทรมาได้เลยนะครับหรือว่าเราก็มี Line แอดเหมือนกันใครไม่อยากโทรศัพท์คุยนะครับก็มีลูกค้าบางท่านที่ ซื้อกับเราโดยการพิมพ์แชทกันเท่านั้นนะครับก็สามารถพิมพ์มาใน Line แอดได้เลยนะครับ search ในแอดก็คือ แอท เอ็ม อาร์ จุด ดี ยู เอ็ม นะครับ เอ็ม อาร์ จุด ดี ยู เอ็ม นะครับเป็นตัวเล็กทั้งหมดเลยอย่าลืมพิมพ์แอดนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราต้อง ลาไปก่อนนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรานิดนึงนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับจังหวัดนครพนมตอนนี้แบงค์อยู่ที่ พระธาตุพนม นะครับนี่สวยงามมากข้างในสวยมากๆนะครับตัวกล้องเนี่ย อาจจะสีไม่จัดจ้านแต่ข้างในเนี่ยทองอร่ามเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่นี่เลยนะครับพระธาตุพนมนะครับ นี่ สวยงามจริงๆ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูภายในนะครับ ไม่มีตากล้องตากล้องเดินไปไหนไม่รู้นะครับ เลยต้องถ่ายเองนะครับ ส่วนรถ นะครับ รถคันที่มาส่งเนี่ยส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งให้กับพี่ตุ้มเรียบร้อยแล้ว หรือว่าคุณ สุธารัตน์นะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวดู ตัวรถดูคลิปกันให้เต็มที่เลยนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ พระธาตุพนมนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เรียนเชิญได้เลยที่จังหวัดนครพนมครับผม